นี่แหละ คอยดู
ที่ยกไปเรื่อยๆครับยกปล่อยยกว่างยกปล่อยยกว่างเนาะหมานหมานหมาน ได้แล้วครับ น่าจะเป็นปลานิ่นครับ ปลาแท่งบ่เนี่ย เอาเบิ้ง
เอ้ย
อุ้ย กระแยงกระแยง เบิ้ง ปลา โอ
อุ้ย้จะออกแล้วน่ะ
มา หมานหมานหมาน
หัวมันออกแล้วน่ะ เพราะผมแม่ในหัวมันออกแล้วน่ะ
ฮะ ปลาขยงปลาขยงหมานหมานหมานพี่น้องหมาน ครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา ครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้เฮามีแนว มาพี่ให้น้องเบิ่งครับ มื้อนี้เฮาไปยกย่อมาครับนี่ผลงานที่เฮาไปยกย่อมามื้อนี้ นะครับโอ้พี่น้อง ปลานิ่นครับ ปลากระดี ครับ ปลานิ่นครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ หามาอยู่มากินแล้วครับบาทนี่ มีเสริมกับนี่ครับ ทอดไข่ หอยนางรมครับ นี่ลาบปลาเฮา ต้มยำปลานิ่นเฮาครับ มา สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้เฮาก็มา บ่อ นะครับ มายกย่อครับ เริ่มยกกันแล้วนะครับช่วงเฮามาช่วงบ่ายนะครับ อยู่บ้านมันร้อนครับพี่น้องก็เลยพากันมายกย่อ ลองเบิ่งว่าสิได้บ่ได้นะครับก็เริ่มได้แล้วอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง แลงแล้วครับอากาศเย็นๆปลามันขึ้นดีครับมายกย่อกัน เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งว่าเมื่อหันก็ได้ปลาขยงเนาะพี่น้องเนาะ การยกย่อครับ
กุ้งเยอะนะเนี่ย เต็มเลยพ่อ
เออ
นี่ เอามา
ฮะ
กุ้ง
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าตา
นี่แหละคอยดู
ที่ยกไปเรื่อยๆครับยกปล่อยยกว่างยกปล่อยยกว่างเนาะ ครับถ้าไปรุ่นน้ำกัน อันนั้น ลูกปลาคอป่ะลูก เห็นป่ะ ตรงไม้ตั้งนั่น โอ้โน่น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 โอ้ยได้แล้ว ลำบากเลยหมานหมานหมาน ได้แล้วครับ น่าจะเป็นปลานิ่นครับ ปลาแท่งบ่เนี่ย เอาเบิ้ง
โอ้ย
อุ้ย ขยงขยง ขยงครับโอ้หมานหมานหมาน
เกือบแห้ว
กินตอนเย็นนะเนาะ โอ้หุ่นโอ้หุ่นหมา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 น คักคักคัก ไปยกกันครับ
เฮ้ยมันติดแล้วก็
บรรยากาศครับหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาครับ หนองธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมากกะ แต่มีเทคนิคหานะครับบางคนเพิ่นก็มาจอบแต่วานปลาคอ เอาแหมาวานครับ อันนี้ นี่มักยกย่อเนาะพี่น้องเนาะ ยกไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ เห็นปะ เอาไปเบิ่งภาพไปเบิ่งปลาใกล้ๆครับ เอ้ย พวกบ่มาใกล้ๆ ปลานิลน้อยเฮาเบานะครับ เอาตัวมันใหญ่เบิ่ง ปลา โอ
อุ้ยมัน้จะออกแล้วน่ะ
มา หมานหมานหมาน
หัวมันออกแล้วน่ะ
ฮะ
โอ้ผมแม่ในหัวมันออกแล้วน่ะ
ปลาขยงปลาขยง
ดึงออกมาดึงออกมา ว้าย
เข้าไปไหมดีติดเงียงมันน่ะ หมานครับ มายกย้อนกันเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับง่ายๆ ครับมันฮ้อนครับอยู่บ้านมันฮ้อน ยกไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ
โอ้โห ลูกปลานิล
ครับพ่อก็จะยกไปเรื่อยๆนะครับ
เอาปลาซิวป่ะเนี่ย
ฮะ
ซิว
อะไรนะ
ซิว
ก็ดี
ซิว
เอา นั่นไงใส่ในถุงนั่นไง เอาก็ดีให้พ่อด้วยนะ ตัวใหญ่นั่นน่ะ
แมว
ฮะ นั่นไงพ่อใส่ไว้ในถุงพ่อจะไปลาบ จะไปก้อยดู เห็นเบิ้งเด้อ ยกเบิ้งดู ยกยกยก กดปะ เอ ทีเดียว ยกยกยก หมานหมานหมานพี่น้องหมาน ครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา บ่มีหยังหลายครับ พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านเฮาแล้วครับเดี๋ยวสิเท ปลาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่ปลาที่เฮาไปยกย่อมามื้อนี้ครับ ใช้เวลาบ่โดน ปลากระแยงปลานิ่น นี่ก็ นี่ครับโอ้ปลาขะแยง โอ้ขะแยงกระไรครับนี่จะตัวใหญ่ๆ นี่ปลานิ่นครับ พอเลยพอเลย น้ำล้นน้ำล้น โอ้นี่พี่น้องโอ้เครื่องกะละมังครับ อันเนี้ยอันเนี้ย เนื้อพี่น้องเลย ใส่เวลาบ่โดนครับ ยกก็พอได้กินอยู่ครับ มีแต่แม่ใหญ่ๆ ปลานิ่น ครับ โอ้โห เป็นครับโอ้โห เด้อพี่น้องเกือบฝ่ามือผมครับ แต่แม่ใหญ่ๆปลาขะแยงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ยปลาขะแยง จึงได้กินพี่น้องนี่ พอได้อยู่ได้กินครับ แม่นคัก สีสานบ้านเฮาครับอยู่ง่ายกินง่าย ปลา กระเดิดครับผมสิ เอามา เอาช่วงค่ำๆครับตอนแรกว่าสิบ่เอามัน มันมีกุ้งอยู่ เอามาพอได้กินครับปลาหน่อยเนาะส่วนมากเขาจะเน้นเอาปลานะครับ ปลานิ่น ใช่ เยอะตัวใหญ่ๆปลาขะแยงกันหลายปลานิ่นกันหลายครับอ่ะเดี๋ยวจังสีมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆ ครับเดี๋ยวเฮาก็ดี เฮ็ดต้มเฮ็ดหยังไว้นะครับ พอได้บ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา อยู่ง่ายกินง่ายครับ ครับพี่น้อง นะครับ หลังจากปลาที่เฮา คั่วเรียบร้อยเฮามา แปลง เป็นเมนูนะครับ อันนี้เป็นต้มยำครับ ต้มยำปลานิลเนาะ อันนี้ก็ก้อยครับ นี่ก้อยปลาคือกันครับ ลาบนะครับ ลาบสุก ลาบสุก โอเคครับนี่ ความสำเร็จรูป ซิมเด้อ เรียบร้อยแล้วเนาะ แซ่บพี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะไปอยู่ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มยำปลานิล เป็นหม้อใหญ่ เครื่องหม้อใหญ่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปกิน ไปอยู่ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ หามากกับมาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แหละครับ อยู่ตามวิถีบ้านๆ เฮาเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายครับ หาปลากินปลาเพิ่นว่า ไป กินข้าวนำกันครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ หามาอยู่มากินแล้วครับ บาดนี้ มีเสริมกะนี่ครับ ทอดไข่หอยนางรมครับ นี่ลาบปลาเฮา ต้มยำปลานิลเฮาครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับวันนี้ บ่เว้าหลายยายห่างครับ มา ซิมเบิ่ง ซิมลาบเด้อ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ซดน้ำโค้กครับ แซ่บๆ ครับ มาพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับ แซ่บหลาย มาใหม่ๆ สดๆ มาเฮ็ดกินแล้วก็หวานจ่วยๆ ครับ